มาดูการให้น้ำครับผม น้ำจะให้ดีคือต้องให้ รอบทรงพุ่มและในทรงพุ่มครับผม ไม่เน้นจุดเดียว ไม่งั้นเกิดปัญหาเยอะ น้ำโดนลูกทุเรียนไม่เป็นไรครับ ไม่มีผล มันจะได้รับความชื้นด้วย รัศมีน้ำให้มัน กระจายได้รอบ ลมก็ ลมมันจะพัดช่วยกระช่างหัวมัน มันจะไปทางไหนก็ให้มันอยู่ใน มันก็อยู่ในไร่นี่แหละ มันอาจจะปลิวไปข้างนอกกระช่างหัวมัน เราไม่ต้องไป กำหนด กฎเกณฑ์มัน ยิ่งรอบทรงพุ่มยิ่งดีความชื้นดี ดูได้ได้น้ำได้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วดูสดชื่นมากเลย ขยายเอาขยายเอาลูก ดูลม ลมพัดมา <coughs> ต้นโล่งอย่างนี้ดีเป่าเพี้ยเป่าแมลงกระจุยกระจายเองครับ ไอ้ลูกที่ร่วงก็เหลืองแล้วข้างล่าง แต่เนื้อมันจะไม่เป็นมันไม่เป็นแป้งครับพวกนี้ มันเป็นเนื้อ กรอบๆยังไม่มีแป้ง